บ่าวที่สวัสดีพี่น้องอีกคือเก่านะครับผมเนาะมาเจอกับผมอีกแล้วกับการวางแนวทางนะครับฮานอยประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า นะครับธันวาคมหกหกนะสมาชิกนะครับซึ่งวันนี้ก็ตรงกับวันคริสต์มาสด้วยนะครับก็ขอให้มีความสุขกันเยอะๆนะครับเนาะสำหรับ ในวันนี้ด้วยนะสมาชิกกับอากาศที่เย็นสบายนะสมาชิกแต่ก็ไม่หนาวเยอะเหมือนวันสองวันก่อนนะนะครับก็จะอุ่นๆขึ้นนะสมาชิกก็กำลังดีนะสำหรับอากาศช่วงนี้เนาะนะครับผมเนาะนะครับอ่ะก็ตามกันต่อลุ้นกันต่อนะครับกับแนวทางฮานอยผมซึ่งมีให้เป็นประจำทุกวันสมาชิกก็ลุ้นเหนื่อยลุ้นปังกันทุกวันเลยสำหรับแนวทางฮานอยผมเนาะนะครับแล้วก็วันนี้ก็มีแนวทาง อ่าลาวพัฒนาด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะนะครับแล้วก็ในทางสายด่วนลาวพัฒนาด้วย สิบเก้านาฬิกาเป็นต้นไปก็จุดอ่าไม่ใช่ก็ทำสายด่วนให้เหมือนเดิมแล้วก็มีแนวทางเลขธูปไอ้ไข่ให้ด้วยนะสมาชิกใครที่ชอบแนวทางเลขธูปมงคลตะไคร่หรือว่าไอ้ไข่นะนะครับเนาะนะครับถ้าห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับในรอบวันศุกร์ที่ผ่านมาในทางเลขธูปไอ้ไข่เนี่ยนะครับในทางต่างประเทศนะพูดถึงในบ้านเนี่ยโอ้โหนะครับเช้ายันเที่ยงเลยนะครับมาเกือบทุกหุ้นนะนะครับพูดถึงในทางต่างประเทศถ้าใครที่ชอบในทาง ต่างประเทศในทางหุ้นต่างๆเนี่ยทัก นะครับ ไอ ดี ไลน์ อี ที เจ็ดแปดเก้า เนี่ยเข้าบ้านได้เลยนะเข้าไปลุ้นเฮงลุ้นปังกันในบ้านนะครับมีแนวทาง หลายแนวทางนะครับให้พี่สมาชิกชื่นชอบนะครับเนาะนะครับอ่ะนะครับ มาดูคำเตือนกันก่อนนะครับเนาะแล้วค่อยไป สรุปผลกันเมื่อวานนะครับเนาะทางช่องเพียงสื่อกลางเนาะการนำเสนอสู่คำนวณ ตัวเลขประกอบการพิจารณากับแนวทางฮานอยวันนี้นะสมาชิกตัวเลขทั้งหมดคัดตัวเด่นมาจากแนวทางสูตรนะครับ ไม่การันตีว่าจะมาทุกครั้งนะแนวทางมีเข้ามีหลุดเด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีผู้ปกครองควรพิจารณาดูแลใกล้ชิดในการรับชมนะครับไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดนะสมาชิกนะครับเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับเนาะนะครับอ่ะมาดูเมื่อวานกันเลยว่าเป็นอย่างไรสำหรับแนวทางฮานอยผมนะนะครับ สำหรับแนวทางฮานอยเมื่อวานนะครับผมให้สองกับเจ็ดนะเป็นมัดรวมด้วยสมาชิกสำหรับพี่สมาชิกที่มาติดตามใหม่นะนะครับเป็นมัดรวมนะผมไม่ได้แยกหน่อยให้นะครับนะครับเทียบเคียงสีน้อยนะครับมีน้อยกิจนะพิเศษปกติแล้วก็ วี ไอ พี เด้อนะครับเนาะนะครับ ขีดปากกาสีแดงให้ก่อนลืมขีดปากกาสีแดงให้ อ่านี่เลยนะครับเนาะนะครับ อ่า <coughs> มาดูเลยแล้วกันนะครับเนาะเทียบเคียงผลเลยแล้วกันเนาะ สำหรับน้อยกิจเมื่อวานนะครับเนาะ อ่าศูนย์เจ็ดสามห้าหนึ่งนะสมาชิกนะครับ อ่าเฉพาะกิจนะศูนย์เจ็ดสามห้าหนึ่งนะครับเนาะมีไม่เจ็ดสามผมให้เจ็ดหนึ่งเจ็ดเก้านะสมาชิกนะ เจ็ดมาในหลักสิบชุดสามตัวเนาะแล้วก็ห้าห้าหนึ่งห้าหนึ่งไม่มีนะผมให้เจ็ดกับสองนะ นะครับอ่าในเฉพาะกิจเนาะอ่าแล้วก็พิเศษนะครับเนาะ อ่าขออภัยครับอ่าสามเก้าอ่าเก้าสามเก้านะสองแปดนะครับเก้าสามเก้าสองแปดนะครับเนาะนะครับ สองแปดมีไหมสองแปดในตัวนี้เลยนะสมาชิกนะสองแปดในชุดนี้เนาะสำหรับพิเศษเมื่อวานเนี่ยปั้วเลยนะครับเนาะ นะครับโอ้โหเมื่อวานนี้นะครับในรอบพิเศษนะมาสองแปดให้สมาชิก นี่เลยนะครับชุดนี้เนาะถ้าใครจับรอบพิเศษเมื่อวานก็โชคดีไปนะครับเนาะแล้วก็ปกตินะครับเนาะ สองสี่สามนะสมาชิกสองไปอยู่หลักร้อยเลยนะครับเนาะสองสี่สาม สองไปอยู่หลักร้อยนะครับเนาะนะครับแล้วก็หนึ่งหกหนึ่งหกไม่ลงนะครับเนาะนะครับเมื่อวานนี้เจ็ดมา รอบเดียวนะครับพี่สมาชิกนะครับเนาะนะครับ อ่าแล้วก็ วี พี เจ็ดสี่หนึ่งสี่สามโอ้โหเมื่อวานสี่ลงกับสามน้ำวานนะนี่มาชิกเจ็ดไปอยู่หลักร้อยเนาะนะครับ อ่าแล้วก็สี่สามอีกสี่สามไม่มีนะนะครับเมื่อวานเจาะ ส่วนเมื่อวานเจาะสองแปดในรอบพิเศษในมาชิกนะครับโอ้โหนะครับเกือบไม่รอดนะครับแต่ก็ยังดีนะที่ยังมาสองแปดในรอบพิเศษในมาชิกนะครับเนาะนะครับ ก็ดีใจกับพี่สมาชิกผู้โชคดีด้วยสำหรับเมื่อวานนะครับเนาะนะครับอ่ะนะ อ่ะก็ทำเต็มที่แล้วเนาะสำหรับเมื่อวานนะครับก็เดินตามสูตรตามแนวทางนะสมาชิกนะครับอ่ะสำหรับวันนี้ก็ตามกันต่อเนาะชื่นชอบแค่ไว้จดไว้นะสมาชิกสำหรับ แนวทางฮานอยผมวันนี้เนาะถ้าไม่ ชอบก็ชมเป็นแนวทางไปนะพี่สมาชิกสำหรับผู้โชคดีอาจจะมีดวงเข้ามาเสริมเข้ามาเกี่ยวครั้งเนาะ มีส่วนเข้ามาเสริมเข้ามาเกี่ยวข้องทุกครั้งนะครับผมเนาะนะครับอ่ะขอลงรายละเอียดตัวเลขกันไปเลยเด้อนะครับ <coughs> ฮานอยวันนี้นะครับเนาะ วันนี้ สำหรับรัฐบาลไทยในมาชิกว่าจะลงคลิปให้เมื่อวานนี้มาทำไม่ทันนะนะครับเดี๋ยวกลางๆไม่เกินวันพุธนี่แหละเดี๋ยวผมจะลงคลิปให้นะสรุปโค้งสุดท้ายรัฐบาลไทยสลับทางบอทีนะ นะครับสลับทางในทางบอทีนะครับ อ่า วันที่ยี่สิบห้านะนะครับ ทับ สิบสองทับหกหกนะครับวันนี้เนาะนะครับวันจันทร์ตรงกับวันคริสต์มาสด้วยนะครับขอมีความสุขกันเยอะๆนะสำหรับวันนี้นะครับ <coughs> ขอได้ของขวัญกันเยอะๆนะครับกับแนวทางผมอ่ะเด่นนะ เด่นวันนี้ผมให้ตัวนี้ได้มาเช็คนะครับสำหรับอ่า สายวิ่งสายรุดนะครับผม นะครับ อ่าเด่นนะนะครับ สามกับหกนะวันนี้ผมให้สามกับหก หกกับสามนะสำหรับสายวิ่งสายรูดวันนี้นะมาเช็คนะครับเนาะ นะครับ อ่าแล้วก็มาตามกันด้วยสองตัวเด่นเด่นสองตัวนะจับคู่เด่นสองตัวนะครับเนาะ อ่า สอง ตัวเด่นนะครับเนาะ สองตัวเด่นเด่นสองตัวนะครับ สามสอง สามสี่นะครับแล้วก็ สามห้านะนะครับ อ่าหก ศูนย์ หกเจ็ดนะแล้วก็ หก แปดนะเอ้านะครับ เบิ้ลหน่อย ในรอบวันจันทร์นะสามสามกับหกหรือใครจะการเบิ้ลไว้ก็ดูแล้วกันนะครับสำหรับ อ่านะครับฮานอยวันจันทร์นะพี่มาชิกนะครับเนาะฮานอยวันจันทร์นี้ต้องระวังเบิ้ลด้วยนะครับเนาะนะครับ เพราะเขาชอบมาเบิ้ลนะเมื่อวานนี้ เบิ้ลไม่ลงนะครับดูดิวันนี้จะลงไหมสลับในทางเบิ้ลนะในรอบวันจันทร์นะก็จะให้ ระวังเบิ้ลไว้ด้วยนะครับเนาะอ่ะ มาดูมาตัวเน้นแล้วกันนะสมาชิกนะครับสำหรับตัวเด่นนะสาม สามกับหกจับคู่ได้เลยนะสามกับหกกับสามนะสมาชิกนะครับเนาะนะครับ สามหกกับสามจับคู่ได้เลยระวังเก้าด้วยนะนะครับเพราะบางครั้งเขาจะมาตีลังกานะครับเนาะแล้วก็สองตัวเด่นก็มีสาม สอง สาม สี่ สาม ห้า หก ศูนย์ หก เจ็ดแล้วก็หก แปดนะครับเนาะเดี๋ยวผมเน้นให้ยังไงขอให้มาในตัวเน้นเด้อยังไงขอให้ลงวันนี้นะครับ เมื่อวานนี้มารอบเดียวนะครับเนาะอ่ะ สาม สี่ สี่ สามกับอ่า หก ศูนย์ หกอ่าศูนย์ หกในสมาชิกระวังเก้าด้วยนะครับเนาะ นะครับอ่าถ้าพี่สมาชิกคนไหนมีกำลังก็ดูเอาละกันหกกับเก้านะนะครับกลับหัวให้ด้วยแล้วกันนะครับสาม หก สาม เก้าระวังนะสมาชิก นะครับอันนี้คือสำหรับในทางเบิ้ลนะถ้าใครจะชอบเบิ้ลวันนี้ก็ระวังเบิ้ลไว้หน่อยในรอบวันจันทร์นะครับหรือใครจะขาดเบิ้ลไว้นะครับสำหรับวิธีปลอดภัยก็คือในตัวเด่นนะสำหรับสายวิ่งสายรูดก็จะปลอดภัยกว่านะครับ นะครับอ่าก็ขอให้โชคดีกันสำหรับในชุดจับคู่เด่นสองตัวเนาะ แล้วก็มาตามกันด้วยสามตัวเด่นเด่นสามตัวนะสมาชิกนะครับ สามตัวเด่นนะ สามตัวเด่นสามตัวนะครับอ่ะสอง หก ศูนย์นะแล้วก็ สอง สาม สี่นะ นะครับแล้วก็สาม หก แปดนะในชุดสามตัวนี้เลยนะครับเนาะ ชื่นชอบไหมชื่นชอบก็แค่ไว้จดไว้เนาะถ้าไม่ชอบก็ชม เป็นแนวทางไปนะครับ วันนี้มีแนวทางลาวพัฒนาด้วยนะพี่สมาชิกนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมขอย้อนให้อีกรอบหนึ่งนะสำหรับแนวทางฮานอยผมประจำวันที่ ยี่สิบห้า นะครับอ่าธันวาคมหกหกนะครับวันนี้ตรงกับวันจันทร์นะผมให้ตัวเด่นนะครับ สามกับหก หกกับสามนะวันนี้นะสมาชิกแล้วก็สองตัวเด่นก็มีสาม สอง สาม สี่ สาม ห้า หก ศูนย์ หก เจ็ดแล้วก็หก แปดผมเน้นให้สาม สี่กับหก ศูนย์นะวันนี้ระวังหกกับเก้าด้วยชุดนี้นะสมาชิกนะเนาะอ่า ลองตีลังกามานะสมาชิกแล้วก็วันนี้ผมจับเบิ้ลให้ระวังเบิ้ลในรอบวันจันทร์ด้วยสาม สามกับหก หกนะสำหรับในทางเบิ้ลถ้าใครที่ชอบเบิ้ลก็ระวังไว้ถ้าใครไม่ชอบก็ผ่านได้เนาะสำหรับในทางเบิ้ลนะสมาชิกแล้วก็สามตัวเด่นก็มีสอง หก ศูนย์แล้วก็สอง สาม สี่แล้วก็สาม หก แปดนะครับเนาะนะครับก็จะประมาณนี้สำหรับทางฮานอยผมประจำวันที่ยี่สิบห้าเนาะนะครับยังไงขอให้มาสองตัวสามตัวเลยเด้อสำหรับวันนี้จะได้โชคดีปังๆปัวๆกันนะครับในรอบวันจันทร์นะพี่สมาชิกต้องระวังเบิ้ลเป็นพิเศษนะครับเนาะอ่ะนะครับ อ่าเย็นนี้ก็อย่าลืมนะครับสายด่วนลาวพัฒนานะสิบเก้านาฬิกาเป็นต้นไปนะพี่สมาชิกนะครับจะหนักจะเต็มแน่นอนนะครับช่วงนี้อยู่ในช่วงอ่าเขาเรียกอะไรนะครับช่วงอ่าจับสี่ตัวนะครับสำหรับช่วงนี้สำหรับในทางลาวพัฒนานะนะครับแบบเขาเรียกจะได้ตื่นเต้นกันหน่อยแบบทำเต็มที่นะกับแนวทางนะครับพยายามคัดให้เหลือน้อย นะในช่วงวัดใจนะครับเนาะสำหรับช่วงนี้ยังไงครับวันนี้ก็ นะครับมาตามกันดีสำหรับทางสายด่วนลาวพัฒนาเนาะแล้วก็ลาวพัฒนาด้วยสำหรับวันนี้เนาะถ้าใครจะเข้าบ้านทัก ไอ ดี ไลน์ อี ที เจ็ด แปด เก้า เข้าไปในบ้านรอได้เลยได้สมาชิกจะได้ไม่ตกขบวนนะครับเนาะนะครับวันนี้มีแนวทางในผู้ไปไข่ให้ด้วยนะครับเนาะสำหรับในบ้านห้ามพลาดเด็ดขาดในสมาชิกนะครับอ่ะนะครับ ยังไงวันนี้ขอเป็นวันดีๆสำหรับพี่สมาชิกทุกคนนะครับเนาะขอเป็นวันที่อ่าเรียกโชคดีกับแนวทางผมนะครับจะได้เป็นของขวัญในวันคริสต์มาสด้วยนะครับเนาะอ่ะในเย็นนี้มาลุ้นฟังกันทุกๆแนวทางนะสมาชิกขอบคุณทุกการติดตามจากพี่สมาชิกช่วงนี้อากาศแปรปรวนนะครับเนาะนะครับเดี๋ยวก็อุ่นเดี๋ยวก็เย็นนะครับดูแลสุขภาพกันด้วยเด้อนะครับเนาะไว้เจอกับผมคลิปต่อไปโชคดีกันทุกคนขอบคุณทุกการติดตามสวัสดีนะครับ
Let it rain. Mm, let me talk to you. Come on. Shawty got the